แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ นั่นก็คือ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในบริเวณวัดแล้ว ให้ท่านชมความงามภายในวัดนะครับ ท่านดู ในบริเวณวัดนี้สวยงามมากเลยนะครับ แล้วท่านดูนะครับ ตอนนี้กำลัง ทำอะไรอยู่มีนั่งร้านอะไรนะครับ นี่ครับท่านดูสวยทีเดียวเลยเห็นไหมครับ เราก็เข้ามาทำบุญนะครับ เพื่อกัน ตอนนี้กำลังบูรณะอะไรอยู่ แล้วก็มาช่วยกันร่วมบุญกัน ดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวาก็ เห็นไหมครับ สถาปัตย์ แปลกดีเห็นไหม ความงดงามของวัดนี้นะครับ ร่มรื่นและแถมไม่พอนะครับ หลวงปู่ศุขนี่เป็นอาจารย์เกจิอาจารย์ที่ดังมากนะครับ ขนาด เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ นับถืออย่างมากเลยนะครับ ตามประวัตินะครับ ท่านดูนี่เชิญนมัสการหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ศุข เดี๋ยวผมจะให้ท่านเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ ผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ศุขกำลังกราบไหว้ กันเยอะแยะทีเดียวข้างในนะครับ เมื่อกี้ไปชุดใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมครับท่านดูนะครับ ทางไปนมัสการหลวงปู่ศุขเห็นไหมครับ สวยทีเดียวในวิวในนี้นะครับ ผมจะท่านไปชมข้างในละเอียดละเอียด บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวยครับ เดี๋ยวจะให้ท่านชมบริเวณรอบวัดด้วย ตอนนี้เรามา กำลังจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เราก็ ฉันดูนะครับ สวย เป็นที่น่าเคารพมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ นี่ครับผมให้ท่านชมนะครับ นี่คือหลวงปู่ศุขนะครับ และนี่คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับ ที่ ผู้ปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ และนี่คือท่าน หลวงปู่ศุข เห็นไหมครับพอคนนับถือกันมากเลยครับมากราบไหว้กัน และนี่คือหลวงปู่สำราญนะครับ และนี่ก็คือหลวงปู่ศุขนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้พระ สาธุชนมากันเยอะทีเดียวเลยครับ ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับท่านดูนะครับตอนนี้ยังแค่เช้าๆคนก็มากันเยอะทีเดียว เดี๋ยวผมต้องลงไปกราบไหว้ทีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ผมพาท่านเข้ามา ในวัดแล้วนะครับในบริเวณ นี่คือหลวงปู่ศุขที่เราจะทำการปิดทองและกราบไหว้นะครับ ข้างในสวยครับเดี๋ยวเราไป ลอดกัน เห็นไหมครับ สวยทีเดียวเลยครับท่าน อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะครับ ทางฝั่ง ซ้าย เรากราบสัก สามทีก่อนครับ เพื่อเราจะได้เป็นสิริมงคล อันนี้หลวงปู่ศุขนะครับ เดี๋ยวเราไป รอดกันดีกว่า เห็นไหมครับท่าน หลายองค์ทีเดียว นี่เดี๋ยวท่านดูนะครับหลวงปู่ศุขเกสโร เขาบอกว่าลอดใต้ฐานหลวงปู่ศุขนั่ง เพชรกลับร้ายกลายดีร่ำรวยเงินทอง เราก็เดินครับเขาบอกว่า ลอดใต้ฐานหลวงปู่ศุข กลับร้ายกลายดีเราไปรอดกันดีกว่านะครับ นี่ครับที่ผมกำลังจะลอดอยู่ครับ กราบท่านก่อนนะครับ ข้างในนี้ก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลาย องค์ นี่คือ นี่หลวงปู่ศุขที่เรากราบไหว้กัน คาถาหลวงปู่ศุขนะครับสัทถาเทวมนุสสานังพุทโธภวติมะอะอุ นะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ นี่คือพระเจ้าตากสินนะครับ ที่ เป็นองค์ที่รวบรวมประเทศไทย เป็นองค์ที่มี สิ่งที่ประเทศไทยทุกคนต้อง เคารพแก่พระเจ้าตากสินนะครับ และนี่คือรูปวาดข้างบน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูหลายๆที่เลย หลายๆและนี่ก็คือ เกจิอาจารย์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ เห็นไหมครับท่านวันนี้เรามา ไหว้พระแล้วก็มีความสุขนะครับนี่กำลัง ทำสังฆทานอยู่ ไหนแล้วครับเดี๋ยวเราไปรอด แล้วก็เดิน เดี๋ยวไปรอดออกอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ท่านดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เยอะแยะเลยนะครับท่านดูครับ นี่คือหลวงปู่ศุขเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปลอด ออกอีกทางหนึ่งก็จะได้ เป็นสิริมงคล นี่ก็ใช่นะครับ หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ก็ใช่นะครับท่านครับ นี่ก็ที่ทำกิจสงฆ์ เราสวด เราไปลอดกันดีกว่า นี่รอดแล้วเราก็ได้ โชคดีครับ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ก็รูปของท่านอีกนะครับ หลวงปู่สำราญ ท่านก็ชื่อเต็มว่าพระครูวิมลคุณากรหรือสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอ วัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับท่านมาไหว้เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทีเดียว ก็ขอเชื้อเชิญนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ นี่ครับผมให้ท่านชมนะครับนี่คือหลวงปู่ศุขนะครับ และนี่คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับที่ ผู้ปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ และนี่คือท่าน หลวงปู่ศุข เห็นไหมครับทองคนนับถือกันมากเลยครับมากราบไหว้กัน และนี่คือหลวงปู่สำราญนะครับ และนี่ก็คือหลวงปู่ศุขนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้ประ สาธุชนมากันเยอะทีเดียวนะครับ ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับท่านดูนะครับตอนนี้ยังแค่เช้าๆคนก็มากันเยอะทีเดียว เดี๋ยวผมต้องลงไปกราบไหว้ทีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาที่ องค์ของ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณวัด ปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่คือ บท สวดนะครับคาถาบูชา แล้วก็นี่คือองค์เสด็จเตี่ยกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ มีคนมากราบไหว้โดยเอาไก่ มาแก้บนกันนะครับ และนี่คือองค์พระ นี่คือบริเวณ ในวัดนะครับสวยงามครับ มีต้นไม้ใบหญ้ามีอะไร ดูแล้วรู้สึกว่าร่มรื่นพอสมควรทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดู นี่เขามีป้ายว่าตลาดต้องชม ตลาดวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ซึ่ง เราไม่มีเวลาต้องรีบไป ดังนั้นจะเก็บภาพสวยๆให้ท่านชม เราไปดูบริเวณรอบวัดดีกว่าครับ นี่คือ แผนที่นะครับแผนผังของเขาใหญ่มากนะครับที่นี่ สถานที่ ข้างไกลๆนั่นมีร้านสวัสดิการ ของทางวัดนะครับแต่ตอนนี้ปิดอยู่ อันเนื่องจากโควิดนะครับ บูชาวัตถุมงคล เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความสวยงาม ท่านดูตรงนั้นสิครับมีองค์หนึ่งสวยไหมครับท่านดู ร่มรื่นน่าดูนะครับ เห็นไหมครับ เราไปดู ข้างหน้ามีจุดจำหน่าย วัตถุมงคลแต่รู้สึกยังไม่มีใครมากัน เดี๋ยวเราไปชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะพาท่านไปกราบไหว้ ดูต้นไม้ใบหญ้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าร้านรวงยังปิดกันอยู่ เห็นไหมครับร้านสวัสดิการของทางวัด เงินรายได้ทุกบาทเข้าวัดนะครับ แต่รู้สึกว่ายังไม่ได้เปิด ไม่แน่ใจว่าเพราะ อะไรนะครับ มีเขียนป้ายว่าอิ่มบุญอิ่มสุข เรือนวิมลคุณากร นี่คือบริเวณวัดที่สวยงามทีเดียว ดูนะครับ ข้างหลังเป็นที่ทำการกิจสงฆ์ สวยทีเดียวครับ โอ้ขออภัยนะครับเห็นแล้วครับ ที่จำหน่าย ที่ให้เช่านะครับ วัตถุมงคลจุดจำหน่าย ไปแล้วครับเราไปชมกัน ดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เขาเขียนว่ารุ่นมหา ชนวนเศรษฐี พิธีพุทธาภิเษกนะครับ นี่คือจุดจำหน่าย วัตถุมงคล เยอะแยะไปหมดครับ น่าสนใจนะครับเนี่ย นี่เห็นท่านดูนะ อย่างองค์เนี้ยสวยมากเลยครับ 2,000 บาท องค์นี้ 5,500 บาทเห็นไหมครับท่าน องค์นี้ก็ 5,500 สูง ใหญ่นี่ก็อยู่ในกรอบ ท่านใดสนใจก็มา เช่าไปบูชานะครับ นี่ เห็นไหมครับ กำไรก็มีอันนี้ก็สวย ไปแขวนที่รถได้นะครับ และนี่ก็เป็นองค์เล็กๆเห็นไหมครับท่านดูองค์ละ100นี่เป็นผ้ายันนะครับ และนี่ก็เป็น ยันนะครับเห็นไหม 4,500 บาท สวยงามทีเดียวนี้ก็มีป้ายร้านนี้ดีค้าขายรวย300 บาทเอง300 บาทแล้วก็ค้าขายร่ำรวยแล้วนะครับ องค์นี้ 3,000 ครับ แล้วก็ท่านดูอันนี้ก็คือไพ่ รูปภาพของหลวงปู่ศุข เห็นไหมครับ ท่านใดสนใจก็มาเช่าไปบูชา นะครับที่นี่วัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอชัยนาทนะครับ อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมที่อื่นต่อกันนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับที่ข้างหลังบริเวณนี้นะครับ มีอาคารมีทั้ง หลายๆอย่างมี ที่ทำกิจสงฆ์นะครับ ด้านซ้ายนี่ผมก็ใช่เห็นไหมครับ และมีตำหนักกรมหลวงชุมพร100 เมตรเดี๋ยวเราไปชมกัน แล้วดูสิครับข้างใน เยอะแยะเลยครับวัดนี้ถือว่าวัดใหญ่นะครับนี่คือหอ ระฆังใหญ่นะครับสวยดี อย่างนี้พระที่จะขึ้นไปก็ต้องแข็งแรง เดินขึ้นสูงเลยทีเดียว เราดูสิครับมันทะลุข้างหลังเลย ตรงนั้นก็ เป็น ประตูอีกทิศหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมกัน เพลินๆนะครับ ท่านดูสิครับวัดนี้ใหญ่น่าดู มีเรือเยอะเลยนะครับท่านดูเรือที่เขาปลดระวางแล้ว แล้วนี่ก็ต้นไม้ ใหญ่ๆ ดูแล้วเราก็ชอบนะครับ นี่ตำหนักกรมหลวงชุมพรอยู่นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวกัน เข้าไปกราบไหว้กันนะครับ เราดูรอบๆบริเวณวัดก่อน ไปกราบไหว้ เสด็จเตี่ยนะครับ ผู้ปกป้อง ผืนน้ำ อ่าวไทย เราไปชมกัน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็มาถึงอาคารตำหนัก
เอ๊ะถ้าเกิดถ่ายวิดีโอไปนี่ผมไม่รู้
ครับ
แต่เข้าไปกราบไหว้ได้ครับ
ครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ มากราบไหว้หลวง เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับที่นี่ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเรากราบไหว้เพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับ นี่คือองค์ท่าน ซึ่งมีความสง่าผ่าเผยมากเลยครับ ไหว้แล้วเราก็รู้สึกว่า ได้ มีความ สุขนะครับ มีความปลอดภัยเพราะท่าน ปกป้องทุก ผืนแผ่นดินและก็ปกป้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ เห็นไหมครับท่านดู และนี่คือชุดท่านเป็นทหารเรือ นะครับ เอาละครับนี่คือรูปท่านตอนหนุ่มๆรูปหล่อนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสง่ามากเลยครับท่าน เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณวัดกันต่อนะครับ นี่คือป้ายตำหนัก กรมหลวงชุมพรนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้าไปกราบไหว้ทุก ที่แล้วนะครับ คลิป หลวงปู่ศุขวัด ปากคลองมะขามเฒ่า ผมก็ต้องขอ ยุติเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือ สมอนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆอย่าลืมมากราบไหว้นะครับ เราชาวชัยนาทยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ผมจะปิดท้ายรายการด้วย พระวิหารริมน้ำวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทนะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งถนน นี่คือ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับและตรงนี้ก็คือริมแม่น้ำนี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ผมจะให้ท่านดูวิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกันเลยครับ นี่คือริมแม่น้ำนะครับ สวยงามจริงๆเลยท่านดู นี่คือบริเวณที่จะจอดรถแล้วก็จะเข้าไปในวัดนะครับ เห็นไหมครับท่านดูนี่กำลังก่อสร้างนะครับถ้าท่านผ่านมาก็มา ทำบุญร่วมกันครับนี่คือวัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ ข้างนอกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านดู เห็นไหมครับจะมี มัง พญานาคตัวใหญ่ๆอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามทีเดียวเลยครับท่านดูครับ ผมจะให้ท่านดู พญานาคองค์นี้ใหญ่โต มโหฬารเลยนะครับ เดี๋ยวนี่คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนี้นะครับ เห็นไหมครับสวย ทีเดียวเลยครับ แล้วนี่คือ แม่ค้าแม่ขายที่มาขายของ แล้วก็มี ที่ เลี้ยงเขาเรียกว่า เขตอภัยทาน ทำบุญให้อาหารปลานี่วันนี้ประชาชนผู้ มีใจบุญทั้งหลายมากันเยอะเลยวันนี้นะครับ เรือยนต์นี่เรือยนต์ รับลอยอังคาร หน้าวัดปากคลอง ราคากี่บาทคุยกันเอง <laughs> ครับ นี่ท่านดูเมื่อกี้ผมผ่าน คนเขา รับลอยอังคารนะครับ นี่โอ้โหคนมา เสี่ยงโชคกันน่าดูเห็นไหม น่าดูครับ พอเราเข้าวัดเข้าวาเสร็จเราก็ต้องมาเสี่ยงโชค เผื่อฟลุก รุมกันยังกับของฟรี ท่านดูแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่ผ่านชัยนาท สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยว เราว่ายน้ำข้ามไปดีไหมนี่คือเรือนะครับ นี่ก็เป็นศาลาที่สวยงามนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆครับ ทริปคลองมะขามเฒ่าแถมท้ายให้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ